สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้ หนูจะมาชวนเพื่อนๆปิ้งย่างค่ะ จากที่ไปออกกำลังกายมาค่ะ แฟนวิ่ง หนูปั่นจักรยานค่ะ เดี๋ยววันนี้หนูจะมาให้ดูว่าแฟนหนู บอกตรงๆ ตอนนี้แฟนหนูเขาอายุห้า ห้าสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ ปีนี้ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว แต่มาให้ให้เพื่อนๆดูว่า เขาออกกำลังกายอะไรบ้าง ตอนนี้ปิ้งย่างกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาให้เขาออกกำลังกายให้ดูว่าเขาทำอะไรมั่ง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เครื่องมือออกกำลังกายของแฟน เขาจะแบบหักอะค่ะ หนูหักไม่ได้ หักยังไงก็หักไม่ได้ เขาหักยังไงได้ค่ะ แต่ใช้มือหักแบบนี้ไม่ได้ อันนี้คืออันเล็ก มาดูอันใหญ่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ หนูไม่รู้กี่โลค่ะ เนี่ย หนักมาก แทนดัมเบลได้เลยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่ว่าแฟนก็จะออกกำลังกายตอนเช้าๆค่ะ เดี๋ยวหนูจะมาให้แฟนทำให้ดูค่ะ แต่รับรองหนูไม่มีปัญญา หักได้แน่นอนค่ะ หักให้โค้งได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอแฟนมาแป๊บนึงค่ะ แต่อันนี้คือของหนูค่ะ เล่นทุกวัน ฮูลาฮูปค่ะ ปั่นจักรยานเสร็จหนูก็มาต่อด้วยอันนี้ค่ะ จากที่เรารอกับข้าวเอ่อปิ้งย่างสุก เดี๋ยวมาดูแฟนออกกำลังกายให้ดูค่ะ แป๊บนึงค่ะอ๋อหนูลืมบอกเพื่อนๆอีกอย่างนี้ค่ะ เราชอบเล่นกันตอนเย็นค่ะ หน้าร้อนเนี่ย ชอบเล่นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ แฟนทำให้ดู นี่ค่ะ อันแรก นี่ค่ะ เขาออกกำลังกายทุกเช้า ก่อนที่จะไปทำงาน อันนี้คืออันเล็กค่ะ โอเค คนนั้น ดูอันใหญ่ค่ะ <laughs> ดู <laughs> อันนี้คือมันยากมากค่ะ เราก็ไม่สามารถหักได้ค่ะ ดูค่ะ นี่ค่ะ คืออุปกรณ์ที่พวกหนูเล่นกันค่ะ อันนี้ของแฟนที่แฟนออกกำลังกายให้ดูค่ะ เดี๋ยวเรามาดูปิ้งย่างกันต่อ หมูสเต๊ะค่ะ เอาไหม้แล้ว จะสี่ วาม หมูสเต๊กไหม้แล้วค่ะ ต้องกลับ เดี๋ยวปิ้งย่างเสร็จก่อนค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อ นี่ค่ะ
Nicht nie ha. Schwierig.
<laughs> เวลาเราย่างหมูสเต๊ะเราก็เอากะทิมาทาค่ะ ทาแบบนี้ค่ะ มันช่ำๆ ทำเลียนแบบ YouTube อยู่เมืองนอกอย่างว่าเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ทำกินเอง อาจจะไม่อร่อยเหมือนที่ว่าที่เมืองไทย แต่ก็ก็ยังดีกว่าไม่ได้กินค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ จากที่ออกกำลังกายเหนื่อยๆ ก็มาเติมพลัง จะผอมให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ นี่ค่ะหมูสเต๊ะที่หนูทำ มาค่ะเพื่อนๆ มากินกันค่ะ อันนี้คือผักสลัด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Einundzwanzig Uhr, ne? Ja.
Keine Ahnung. Ich habe schon lange nicht mehr geguckt.
ตอนนี้คือสามทุ่มสิบแปดแล้วค่ะ เยอรมันถ้าเกิดว่า หน้าร้อนจะมืดช้าค่ะ นี่ค่ะ อืม สามทุ่มสิบแปด ตอนนี้หนูก็พยายามที่จะว่า ไลฟ์สดแล้วก็ ทำคลิปค่ะ เพราะว่า เดี๋ยววันที่หนึ่งหนูก็เริ่มทำงานแล้วค่ะ อาจจะไม่มีเวลาไปเยี่ยมเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย Dankeschön. อร่อยค่ะ เอ่อ หมูสะเต๊ะ ซื้อแบบผงสำเร็จค่ะ มาทำก็อร่อยค่ะ ชัด กินเปล่าๆยังอร่อยเลยค่ะ นั่งกินปิ้งย่างกันตอนสามทุ่ม จากครึ่งแล้วค่ะ ชาวบ้านกันหลับเขาหลับกันหมดแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้นุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เจสซี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ